คุณเห็นนี้ดูเยอะใช่ไหม แต่เดี๋ยวผมให้ดูความจริงนะ ความจริงที่มันอาจจะตบหน้าคุณเล็กน้อยนะครับ ก็คือ day one ที่คุณปั้นน่ะ พอร์ตคุณอาจแค่1,000เหรียญนะ กำไรคุณอาจจะตรงนี้อาจจะเหลือแค่50เหรียญ มันทรมานตรงนี้แหละครับ สมมุติตรงเนี้ยใช้เวลาสัก4 ปี 4 ปีต่อมา คุณเห็นไหม เห็นความแตกต่างไหม อุ้ย วันแรกพอร์ต1,000เหรียญ เดือนนี้ได้50เหรียญเองอะเสียใจจุงเบย เพื่อนเขาได้ 300-400 เหรียญ เศร้าอะ แล้วเพื่อนเขาก็ถอนไปใช้เลยอะเดือนแรก อุ้ย1,000เหรียญ แก ฉันได้กำไรสัปดาห์แรก 500 เหรียญแล้ว ฉันถอนไปใช้แล้ว Forex เทรดง่ายจังเลย แล้วก็ถอนได้เดือนละ 500 เหรียญตลอดชีวิต กลับเฮ้ยเรากัดฟันเว้ยนาย 4 ปีพอร์ตแสนเหรียญเฮ้ย เราเทรดเดือนละไม้ 5,000 เหรียญเว้ย แต่คุณสังเกตนะ 5% เท่ากันเลย ถูกไหม 5% เท่ากัน แต่ทำไมวิถีชีวิตและรายรับที่ได้ต่างกัน เพราะความอดทนไม่เหมือนกัน คนที่อดทนกว่า มองการไกลกว่า มี vision มีวิสัยทัศน์ไกลกว่า จะได้รับความสำเร็จที่มากกว่า มันคือธรรมชาติของโลก ในขณะที่คนอื่นครับ ได้กำไรถอนใช้ ถอนใช้ ถอนใช้ พอร์ตเท่าเดิม เราลองปั้นดูดิ เนี่ยเดือนนี้เรา run trend มาไม้หนึ่งอะบวกมา 3-4 หมื่นเหรียญ จบละ แต่ประเด็นคือ ใครจะรออ่ะ4 ปี มีไม่กี่คนหรอกที่รอได้แล้วก็ทำได้ คุณเลยเห็นคนที่สำเร็จในตลาด Forex น้อยไง เพราะคนส่วนใหญ่รอไม่เป็น เข้ามาปุ๊บ ขอกำไรเยอะที่สุดเลย เดือนนี้ขอแบบ1,000เหรียญฉันขอ 3,000 เหรียญเลยได้ไหม เออ พอร์ต1,000เหรียญฉันขอ 3,000 เหรียญเลย แต่เขาไม่รู้ไงว่า เฮ้ย เดือนแรกเขาทำได้50เหรียญเนี่ย แล้วเขาเก็บนิสัย 5% ต่อเดือนเนี่ย ต่อเนื่องกันสัก4ปี 5 ปีเนี่ย มันจะเปลี่ยนชีวิตขนาดไหน คือตลาด Forex อ่ะ มันทำได้2แบบนะ แบบแรกคือเทรดหาเงินใช้กับเทรดเพื่อพลิกชีวิตเลย <laughs> เทรดแบบจำตัวเองใน5ปีที่แล้วไม่ได้ว่าเคยใช้ชีวิตยังไง